ขอ สวัสดีนะครับนะ ใครที่ทำครบ กิจกรรมครบหมดแล้วนะครับนะ ขอให้แบบว่านะครับแคป การติดตามหรือว่าถูกใจ แล้วก็กดติดตาม YouTube ไว้นะครับ แคปมาให้หมดแล้วก็ส่งไปที่ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผม ขึ้นรูปไว้ให้นะครับนะ ที่เพจนี้นะครับนะ ขอให้ทุกคนทำตามนะครับ ถ้าคนที่อยากได้นะครับ นะ ถ้าใครไม่อยากได้ก็ หุบปากครับ ไม่ต้องเม้นนะครับ เสียแรงเปล่าๆนะครับนะ ถ้าไม่เชื่อก็ไม่ต้องเอาครับนะ จะประกาศผลวันที่20นะครับ และลุ้นวันที่20นะครับนะ ลุ้นสุ่มนะ สุ่มเอานะครับ ไม่ได้คัดจากความน่าสงสารนะครับ และใครที่ทำตามเสร็จแล้วนะครับนะ ก็ส่งรูปไป พร้อมหลักฐานนะครับ ไปที่โพสใน ที่ผมจะแปะรูปไว้นะครับเนี่ย ในเพจนี้นะครับ ค้นหาให้เจอนะครับนะ ใครได้ก็ โชคดีไปครับ ขอบคุณครับ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย จุ๊บๆ ขอให้ได้ล่ะ